ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงหน้าฝนแบบเต็มระบบแล้วนะคะ มิ้นจะชวนมาทำเมนูง่ายๆ แบบไม่ต้องออกจากบ้านอื่นเราจะเตรียมวัตถุดิบง่ายๆ
ก่อน
อย่างหอมแดง พริก ต้นหอม และผักชี หั่นและซอยรอไว้ ถ้าใครไม่มีชนิดไหนก็สามารถตัดออกได้เลยนะคะ หลังจากนั้นใช้ไข่ไก่ตอกลงไปสัก สองถึงสาม ฟอง ปรุงรสง่ายๆด้วยพริกไทย ซอสหอยนางรม และน้ำปลา ตีส่วนผสมให้เข้ากันและเมนูไข่ตุ๋นของเราในวันนี้จะเป็นเมนูธรรมดาไปเลยไม่ได้ค่ะ
และ
วันนี้มิ้นจะใช้กะทิอร่อยดี กะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์จากมะพร้าวแท้ๆ
ผลิต
ขาวข้นหอมมัน เทลงไปในส่วนผสมไข่ของเรา และเนื่องจากกะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นสูตรหัวกะทิ มิ้นก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปสักหน่อย แล้วจัดการตีส่วนผสมให้เข้ากันจากนั้นนำวัตถุดิบที่เราหั่นซอยรอไว้นะคะ
หลัง
ใส่ลงไปได้เลย และจะเพิ่มความหอมด้วยกุ้งแห้ง จัดการโรยลงไป และเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวนำไปนึ่งกันค่ะตั้งซึ้งสำหรับนึ่งนะคะ พอน้ำร้อนดีแล้ว เราก็จะใช้เวลานึ่งประมาณ สามสิบ นาที มินเลือกใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นระยะเวลาความสุกนะคะ ขึ้นอยู่กับถ้วยที่เราใช้ และปริมาณไข่ไก่ของเราด้วยค่ะ พอนึ่งจนสุกดีแล้วตามด้วยต้นหอมผักชีโรยหน้า ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ได้เมนูสำหรับช่วงหน้าฝนนี้ที่สำคัญนะคะ ทำง่ายและวัตถุดิบยังหาง่าย เป็นเมนูที่อิ่มอร่อยอยู่ท้อง ขอฝากเมนูไข่ตุ๋นกะทิเอาไว้ลองทำกินกันนะคะ และเมนูนี้เราจะกินกับข้าวสวยร้อนๆและพริกน้ำปลาเป็นเมนูที่เรียบง่าย แต่ความอิ่มอร่อยให้เต็มสิบเลยค่ะ